สวัสดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาถามผู้ใช้ซุปเปอร์กรีนอีเขียวจากปากดีกว่าว่าใช้กับอ้อยอ่าเริ่มเปิดใจใช้นะคะว่าเป็นไงบ้างที่ผ่านมาอ่าพี่เขาใช้กับอ้อยด้วย หรือว่าเป็นมันเป็นสับปะรดนะคะ ก็มาฟังเทคนิคจากผู้ใช้จริงดีกว่าว่าใช้แบบไหนอ่าแล้วผลตอบกลับมาเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ของพี่ชื่ออะไรนะคะ
วัฒนาสุวรรณพรครับ
วัฒนาสุวรรณพรนะคะอ่าอันนี้อยู่บ้าน
มันหนองกลาง
บ้านหนองกลางเนาะอำเภออำเภอบ่อพลอย
อำเภอบ่อพลอย
จังหวัดกาญนะคะอ่าก็ที่นำอ่าคุณเขียวของเรามาฉีดกับอ้อยนี่ ที่มีความประทับใจยังไงบ้างคะ
ประทับใจครับดีครับอ้อยยาวดีน้ำหนักดีครับ
น้ำหนักดีเนาะก็ไม่เคยใช้ใช่ไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยครับ
แต่ลองมีคนแนะนำ
ลอง มีคนแนะนำครับ
<laughs> เออก็ลองดูว่าเป็นยังไงเนาะปีนี้ก็คือฉีดไปกี่ครั้งคะ
อืม ครับ ต้องขังครับ
สองครั้งสองครั้ง แต่น้ำหนักดีแล้วก็ยังไว้พันธุ์ได้ด้วย
ได้ครับ
ค่ะอ่าแล้ว พี่นอกจากใช้กับอ้อยแล้วยังใช้กับอะไรมั้งคะ
ใช้กับสับปะรดครับ
สับปะรดเป็นไงบ้าง
สับปะรดก็ใช้ดีครับ
มาลักษณะคือความแตกต่างที่ใช้กับ
อืม คือ
ไม่ใช้อะค่ะ
สับปะรดมันเคี้ยวแล้วก็หัวใหญ่ดีครับ
หัวใหญ่แล้วก็อ่าเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรนะคะ
อ่า ดีครับ
อืมก็คือเหมือนกับว่า อ่า จากที่เราที่ยังไม่เคยใช้เนี่ย สับปะรดเราเป็นไงก่อนที่ยังไม่ใช้เลยอะค่ะ
ตอนที่ไม่ใช้ก็ไม่ไม่มันก็ไม่ช่วยไม่ดีไม่ไม่โตอ่ะทีนี้ก็เริ่มเพิ่งจะลองใช้ปีนี้เอง
อืมก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยโต
เออ
ก็คือพอได้
พอได้
พอได้นะ <laughs> ก็คือเคมีทั่วไปเนาะ
<laughs> ครับ
อ่าแต่พอลองมาหันใช้ของเราเนี่ย
เออ
อ่า ลดต้นทุนบ้างไหมเราคิดแล้ว
ลดครับ
เนาะก็ลดต้นทุนไปในตัวนะคะ
อืม ครับปุ๋ยก็
พี่ใช้ส่วนผสมแบบไหน ถ้าถ้าเป็นอ้อย
ฉีดอย่างเดียว
เดี๋ยวถ้าเป็นอ้อยพี่ผสมยังไงคะ
อ้อยนี่มันใช้ พันพันลิตรเนี่ยผมใช้ สิบเม็ดนะ
อ๋อพันลิตรคือสิบแคปซูลนะคะประมาณได้กี่ไร่คะเวลาเราฉีดอย่างเงี้ย
เออ เออ มันก็ได้ไร่ไร่นะประมาณห้าหกไร่นะ
ห้าหกไร่
เออ ฉีด
ค่ะที่จริงแล้วเนาะถ้าเป็นอ้อยอ่าน้ำพันลิตรเนี่ย ถ้าเราใส่สิบแคปซูลเราจะต้องได้อยู่ที่ประมาณกี่ไร่พี่ตั้งสิบไร่ขึ้นนะ
อืม
ค่ะ ไม่ เอาเอาคือเราฉีดเป็นละอองไงเนาะแล้วแต่ตรงเนี้ยใช่คือใช้รถแล้วก็หัวฉีดไอ้ตรงนี้ก็คือเทคนิคแต่ละคนของเกษตรกรเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วแต่ใครจะดัดแปลงเอาไปใช้
อะไรนี้มันฉีดทุกร่องเลย ครับ ครับ ครับ
เหมือนกับว่าตรงนี้เข้มข้นหน่อย
ครับ
ก็เหมือนกับยาเคมีกับ ยาโรงพยาบาล <laughs> ถ้าคลินิกก็ด่วนหน่อย
ครับ
ถ้าโรงพยาบาลก็เรื่อยๆ
เออ ครับ
แล้วถ้าฉีดกับสับปะรดนี่เราส่วนผสมนะคะ
ก็คิดอย่างเดียวมั้งไง
ฉีดอย่างเดียวก็คือส่วนผสมแล้วคะ
ไม่ได้ ไม่ได้เอาอะไรผสมมันคิดอย่างเดียว
เราใช้กี่แคปซูล
ใช้เท้ากันเลยครับ
เท่ากันเนาะก็คือสิบแคปซูลกับสามลิตร
ครับ
ต่อไปที่ลดเหลือเจ็ดกับแปดได้เพราะว่าฉีดบ่อยหน้าแล้งเนาะอ่าเจ็ดแคปซูลเนี่ยเราฉีดทุกอาทิตย์ได้ ก็ประหยัดลงมาอีกถ้าปกตินี่กี่วันฉีดคะ
ต่าง ก็เดือด
อ๋อก็คือสิบห้าวันเนาะสิบห้าวันฉีดได้คืออ่าเราใช้สิบก็ได้แต่เราอ่าหลายวันนาน
ไล่หวานหน่อย
ใช่ได้ค่ะถ้าฉีดบ่อยเราก็เหลือแค่เจ็ดพอเพราะเราฉีดบ่อย
ครับ
เนาะอันนี้มีอะไรจะฝากบอกเกษตรกรไหมคะเหมือนกับญาติพี่น้องเราหรือเพื่อนฝูงค่ะ
ผมก็บอกน้องๆนะเขาก็จะไป
ที่ทำให้ลดต้นทุนไปด้วยเนาะถึงไม่ใครไม่เคยใช้ก็ขอให้เปิดใจใช้เหมือนพี่เขาดูนะคะว่าอ่าลดต้นทุนแล้วก็เห็นผลได้จริงๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
คือว่าต้องขอให้ใช้เองแล้วถึงจะพูดถูกเนาะว่าเป็นยังไงถ้าเราไปโฆษณาเองหรือว่าอ่าบางทีเกษตรกรไม่เชื่อแต่ขอให้เปิดใจใช้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ใครที่อยู่ใกล้ๆอ่าบ้านที่เขานะคะก็มาดูหรือว่าสอบถามกันได้เลยเนาะ
ครับ
อ่าเบอร์โทรนะคะ
เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งห้าหกห้า
หนึ่งห้าหกห้าเนาะอ่าแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่อ่าให้ให้ความรู้หรือว่าสาระเทคนิคการใช้อีเขียวของเราเนาะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวหนูดู ของแท้นะคะ ให้ดูที่หลังแผงฟอยล์ตอนนี้ของปลอมระบาดเยอะมากเลยอ่าดูด้านหลังแผงฟอยล์จะต้องมีรูปเจ้าของนะคะคือคุณบีมกับมาดามเมย์ด้านหลังแผงฟอยล์นะคะถ้าไม่มีอย่าไปใช้นะคะเพราะว่าของปลอมลอกเลียนแบบเยอะนะคะอ่าตอนนี้ก็มีบ้างที่เราจัดการดำเนินคดีอยู่นะคะขอให้สังเกตอย่างเดียวนะคะที่มีคุณบีมกับคุณเมย์หรือเขาเรียกภาษาง่ายๆเนาะภาษาอีสานทางอีสานก็คือสองผัวเมียด้านหลังแผงฟอยล์อย่างเดียวนะคะหรือว่าใครสนใจก็เบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้าหรือว่า ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง กาญจนบุรีสี่แยกแก่งเซียนนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ